สวัสดีครับ ผมนายสรเดช จอมมาลา ชั้นปีที่3/1ครับ วันนี้จะมาสอนการเคลื่อนที่โดยใช้อุปกรณ์นะครับ การวิ่งข้ามกรวยครับ ครับ การ วิ่งข้ามกรวยนะครับ เราจะเพื่อเพิ่มทักษะความคล่องตัวนะครับ ความแข็งแรงของขา การระเบิดของกล้ามเนื้อนะครับ เพื่อใช้ในทักษะกีฬาหลายประเภทนะครับ ในการคล่องตัว และสเต็ปขาที่ดีนะครับ การวิ่งข้ามกรวยครับหนึ่งนะครับ การยืนนะครับ ขา ขนานกับหัวไหล่นะครับ มืออยู่ในท่าเตรียมพร้อมนะครับ เราจะเอียงไปข้างหน้าเล็กน้อยนะครับสำหรับในการออกตัวนะครับ เราจะใช้ ขาข้างหนึ่งนะครับ ยกตั้งฉากขึ้นมานะครับ ในการ วิ่งเพื่อ ให้อยู่ในจุดศูนย์กลางของกรวยนะครับ การวิ่งเราจะใช้การเกร็งข้อเท้านิดนึงนะครับ เกร็งข้อเท้าในการกระโดดนะครับ แบบนี้ครับ เราจะวิ่ง สลับข้างไปเรื่อยๆ จนถึงกรวยสุดท้ายนะครับ ครับผม ครับหนึ่งครับ ท่าเตรียมนะครับ เมื่อสัญญาณเริ่มเราจะออกตัวนะครับ เข้าก่อน
เข้าที่ ระวัง ไป